สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง วันนี้ช่อง Srrha มาเล่านำสาระดีๆมีประโยชน์มาฝากกันอีกแล้ว กลิ่นปาก ฟังดูแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรนะคะ เป็นเรื่องปกติ แต่คุณผู้ฟังคะ กลิ่นปากนี่มันบั่นทอนจิตใจคนที่คุยด้วยอย่างมากเลยอะค่ะ จะบอกก็ไม่กล้า จะเบือนหน้าหนีก็กลัวเขาว่าจะรังเกียจ ทำยังไงดี กลิ่นปากเกิดจากอะไร กลิ่นปากเกิดจากการหมักหมมของเศษอาหาร บริเวณที่มีการหมักหมมของเศษอาหารบ่อยๆ เช่นลิ้น ร่องเหงือก ใต้ขอบเหงือก รูฟันที่ผุ โดยมีเชื้อแบคทีเรียตัวดีที่อยู่ในช่องปาก มาช่วยย่อย ทำให้เกิดการบูดเน่า ส่งกลิ่น ทำให้เรามีกลิ่นปากกัน สาเหตุหลักๆจากภายในปากและภายนอกปาก ภายในปากก็อย่างเช่น ฟันผุ เหงือกอักเสบ แผลในช่องปาก น้ำลายเราหลั่งมาออกมาน้อย คนที่เป็นภูมิแพ้ เป็นต้น สาเหตุภายนอกปากอย่างเช่น จากการสูบบุหรี่ การกินอาหารที่เป็นเครื่องเทศ หอม กระเทียม หรือผักบางชนิด เช่นชะอม เป็นต้น แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีกลิ่นปาก อันนี้ถ้าไม่ลองอังมือดู แล้วเป่าลมออกมาดมกลิ่นดูเอง ดมแล้วก็ไม่แน่ใจ ก็ต้องถามคนใกล้ชิด หรือถ้าไม่กล้าถามคนใกล้ชิดอีก ก็ต้องใช้วิธีสังเกตปฏิกิริยาของคนที่เราคุยด้วย หรือไม่ก็สังเกตว่าวันไหนพูดน้อย กินน้ำน้อย ให้หวั่นหวั่นใจไว้ก่อนว่าอาจจะมีกลิ่นปาก คุยกับใครก็ไม่ต้องใกล้ชิดนัก มาถึงหัวใจสำคัญของเรื่องกันก็คือการแก้ปัญหากลิ่นปาก หรือการป้องกันไม่ให้เกิดกลิ่นปากที่รุนแรง จากที่เล่ามาข้างต้น การจะแก้ปัญหากลิ่นปากที่ถูกต้องจริงๆ ต้องแก้ที่สาเหตุ แต่ละคนอาจมีสาเหตุแตกต่างกัน คนที่เป็นแผลในช่องปาก ฟันผุ เป็นโรคเหงือกอักเสบ เป็นโรคทอนซิล เป็นไซนัส โรคมะเร็งในช่องปาก โรคกระเพาะอาหาร หรือโรคอื่นๆที่เกี่ยวกับระบบการย่อยอาหาร โรคของระบบขับถ่าย หรือแม้แต่โรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ เช่นโรคปอด มะเร็งปอด เป็นต้น โรคเหล่านี้เราต้องถึงมือหมอนะคะ เราดูแลเองไม่ได้ ต้องรักษาโรคเหล่านี้ควบคู่ไปกับการดูแลสุขลักษณะส่วนบุคคล ส่วนคนที่ไม่ได้เป็นโรคข้างต้น หรือเป็นแต่ไม่รุนแรง อาจจะต้องปฏิบัติตนให้ถูกสุขอนามัย สรรหามาเล่าวันนี้ไม่ได้เล่าแบบอิงหลักวิชาการนะคะ แค่เอาหลักวิชาการมาเป็นหลัก แล้วเล่าในสิ่งที่ทุกคนสามารถปฏิบัติได้จริง ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน นั่นคือเราสามารถลดกลิ่นปากได้ด้วยวิธีดังต่อไปนี้ ข้อแรกนะคะ ดื่มน้ำบ่อยๆ การดื่มน้ำน้อยจะทำให้ปากแห้ง น้ำลายหลั่งออกมาน้อย แบคทีเรียก็จะมีความเข้มข้นขึ้นในการทำปฏิกิริยากับเศษอาหาร กลิ่นปากก็จะแรงขึ้น การดื่มน้ำบ่อยๆ ช่วยลดเรื่องของปากแห้ง มีน้ำช่วยกำจัดแบคทีเรียให้ลดปริมาณลง การพูดบ่อยๆก็ช่วยได้นะคะ ช่วยเพิ่มออกซิเจนในช่องปากให้มากขึ้น สังเกตได้ง่ายๆ วันไหนที่พูดน้อย ดื่มน้ำน้อย กลิ่นปากก็จะแรงกว่าวันอื่นๆ ข้อสอง แปรงฟัน การแปรงฟันเป็นวิธีการดูแลสุขภาพที่ดี การแปรงฟันควรแปรงให้ถูกวิธี ถ้าแปรงไม่ถูกวิธีก็จะนำมาซึ่งฟันสึก เหงือกร่น การแปรงฟันไม่จำเป็นต้องแปรงทุกครั้งหลังรับประทานอาหาร เอาที่สะดวก การแปรงฟันความหมายไม่ได้หมายถึงเฉพาะการใช้แปรงสีฟันแปรงที่ตัวฟันเท่านั้น ยังหมายรวมถึงการแปรงลิ้น และการแปรงเหงือกด้วย ทำไมต้องแปรงลิ้น ก็เพราะลิ้นเป็นตัวเก็บกักเศษอาหาร เป็นแหล่งให้แบคทีเรียทำปฏิกิริยากับเศษอาหาร ลิ้นขาวๆนี่แหละ กลิ่นปากดีนักแล ต้องแปรงลิ้นให้สะอาดนะคะ แล้วก็แปรงเหงือกด้วยทุกครั้งที่แปรงฟัน ถ้าให้ดีใช้ไหมขัดฟันด้วย ใช้น้ำยาบ้วนปากร่วมด้วยก็จะดียิ่งขึ้น แต่ไม่ใช่เราจะใช้น้ำยาบ้วนปากเป็นหลักนะคะ เนื่องจากน้ำยาบ้วนปากมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ สารแต่งรส สารต่อต้านเชื้อจุลินทรีย์อยู่ด้วย ข้อสุดท้ายข้อสามนะคะ เลี่ยงกินอาหารที่ทำให้มีกลิ่นปาก หรือถ้ากินก็แปรงฟัน หรือบ้วนปากลดกลิ่น งดสูบบุหรี่ บุหรี่นอกจากจะทำให้มีกลิ่นปาก กลิ่นติดปากแล้ว ยังไม่ดีต่อปอด ต่อหัวใจอีกด้วย สำหรับท่านที่สูบบุหรี่ รู้แล้วก็ลองตัดใจงดดูนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะที่จะสร้างความมั่นใจให้ตัวเอง ด้วยการยิ้มสวยๆ แล้วพูดจาแบบชัดถ้อยชัดคำในระยะที่เหมาะสม ลองปฏิบัติกันดูนะคะ เรื่องกลิ่นปากนี่ไม่เล็กเลย เรื่องใหญ่เลยทีเดียวล่ะค่ะ อ๋อ ก่อนที่จะจบสาระดีๆ เรื่องของกลิ่นปากนี้ฝากทุกคนนะคะ อย่าลืมตรวจสุขภาพฟันกันทุกหกเดือน หาหมอให้ดูฟันเราสม่ำเสมอ ดูแลเสียตั้งแต่เนิ่นๆ ไม่จำเป็นต้องฟันผุถึงจะหาหมอ ฟันไม่ผุนี่แหละจำเป็นต้องหา เพื่อจะได้มีฟันสวยๆ อยู่กับเราไปจนชั่วอายุไข สำหรับสาระดีๆในวันนี้ ที่นำมาฝากเรื่องของกลิ่นปาก ท่านผู้ฟังก็คงจะได้นำสาระที่ที่นำเสนอนี้ เอาไปใช้เพื่อให้เราได้มีสุขภาพฟันที่แข็งแรง และมีสุขภาพปากที่ดีนะคะ อยากฟังสาระดีๆ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องดีๆ ที่ช่องสรรหามาเล่า ตั้งใจหามาให้ทุกคนได้รับฟังกันเรื่อยๆ ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกันค่ะ สวัสดีค่ะ